ที่หมู่บ้านรันจีตเอากระเป๋ามาคืนให้ลัศมีบอกเขาจัดการกับขโมยคนนั้นแล้วชาลูมาหาลัศมีและไล่รันจีตไปจากนั้นทั้งสองรีบขึ้นรถบัสเพื่อจะออกเดินทางชาลูบอกให้ลัศมีโทรถามมิสเตอร์โอเบอรอยว่าเกิดอะไรขึ้นลัศมีปฏิเสธบอกพวกเธอจะต้องโทรถามปาราวตีชาลูเห็นด้วยบอกให้โทรเข้าโทรศัพท์บ้านทางด้านริชีกำลังขับรถกลับบ้านเขาสงสัยว่าทำไมจู่ๆลัศมีจะมาที่บ้านของเขาและเขาจะโน้มน้าวไม่ให้เธอพาปาราวตีกลับไปที่บ้านโอเบอรอยนีลามบอกดาดีว่าปาราวตีไม่เชื่อฟังเธอเธอจะไม่ให้ปาราวตีอยู่ที่นี่ต่อไปดาดีบอกว่าปาราวตีจะไม่ปลอดภัยถ้าไปอยู่ที่อื่นนีลามก็ยืนกรานบอกการตัดสินใจของเธอนั้นถือเป็นที่สิ้นสุดปาราวตีร้องไห้และเดินออกไปยืนอยู่นอกประตูบ้านดาดีบอกว่าตัวเธอจะพาปาราวตีเข้ามารอลัศมีในบ้านสาวใช้ได้รับโทรศัพท์จากชาลูจึงบอกทุกคนว่ามีคนโทรมาต้องการจะคุยกับปาราวตีอนุชกาคุยโทรศัพท์กับชาลูชาลูถามว่าเกิดอะไรขึ้นอนุชกาบอกพวกเขาจะคุยกันต่อหน้าไม่ใช่ทางโทรศัพท์ชาลูตอบตกลงบอกลัศมีว่าไม่มีใครบอกว่าเกิดอะไรขึ้นอนุชกาบอกคาริชมาว่าน้าของปาราวตีโทรมาถามเกี่ยวกับปาราวตีดาดีพาปาราวตีเข้ามาในบ้านบอกนีลามกับคาริชมาว่าลัศมีจะต้องเป็นห่วงปาราวตีเป็นธรรมดาเพราะลัศมีไม่รู้ว่าเกิดขึ้นอะไรกับลูกตัวเองดาดีจะพาปาราวตีไปห้องนีลามจะหยุดดาดีแต่ดาดีปฏิเสธบอกว่าเธอไม่ได้คัดค้านที่นีลามจะไล่ปาราวตีไปจากที่นี่แต่ปาราวตียังคงเป็นความรับผิดชอบของพวกเขาจนกว่าลัศมีจะมาถึงต่อมาดาดีพาปาราวตีมาที่ห้องถามว่าทำไมถึงได้แกล้งนีลามปาราวตีปฏิเสธบอกเธอแค่อยากจะเอาชนะใจนีลามเพราะนีลามไม่เคยชอบเธอเลยเธอจะนวดเท้าให้แต่นีลามปฏิเสธดาดีบอกนีลามทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โดยไม่ได้รู้ความจริงและถึงกับตามลัศมีให้มาที่นี่แต่ในที่สุดนีลามจะต้องเข้าใจปาราวตีบนรถบัสชาลูบอกลัศมีโทรถามมิสเตอร์โอเบอรอยแต่ลัศมีปฏิเสธบอกว่าเขาอาจจะอยู่ที่ออฟฟิศและไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นที่บ้านเพราะเขาไม่ได้ติดต่อมาหาเธอชาลูเห็นด้วยกับลัศมีลัศมีบอกพวกเธอจะพาปารวตีกลับไปที่พักของโรงเรียนจนกว่าโครงการนักเรียนแลกเปลี่ยนจะสิ้นสุดลงจากนั้นพวกเธอถึงค่อยพาปารวตีกลับหมู่บ้านริชีกลับมาถึงบ้านรีบมาหาปารวตีที่ห้องดาดีถามริชีว่าทำไมจู่ๆเขาถึงกลับมาที่บ้านและดูเป็นห่วงปารวตีริชีบอกว่าโรฮันโทรมาบอกเขาว่าลัศมีจะมารับปารวตีกลับไป เขาจึงเป็นห่วงปาราวตีดาดีเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้เขาฟังปาราวตีบอกริชีว่าเธอแค่อยากจะเอาชนะใจนีลามต่อมาที่ห้องโถงคาริชมาบอกนีลามว่าริชีจะต้องปกป้องปาราวตีอย่างแน่นอนริชีอุ้มปาราวตีลงมารวมทั้งดาดีริชีบอกนีลามกับคาริชมาว่าปาราวตีต้องการแค่เอาชนะใจทุกคนในบ้านดาดีก็ยืนยันว่าเป็นความจริง คาริชมาบอกริชีว่าปาราวตีเป็นแค่เด็กแต่กลับเจ้าเล่ห์มากดาดีจะแย้งแต่นีลามบอกคาริชมาพูดถูกแล้วปาราวตีพูดแทรกทำให้นีลามไม่พอใจริชีถามแม่ว่าถ้าโรฮันพบเจอกับเหตุการณ์แบบนี้บ้างที่หมู่บ้านแม่จะรู้สึกอย่างไรอีกอย่างนั้นลัศมีก็ดูแลโรฮันเป็นอย่างดีโรฮันมีความสุขมากจนไม่อยากกลับบ้านแล้วพวกเขาจะไล่ปาราวตีไปจากที่นี่อย่างนั้นหรือเขาว่ามันไม่ถูกต้องและชื่อเสียงแม่และพวกเขาจะเสียหายปาราวตีขอโทษนีลามบอกว่าเธอจะไม่ทำผิดอีกดาดีบอกให้นีลามอย่าได้โกรธปาราวตีเพราะปาราวตีเป็นแค่เด็กริชีบอกแม่ว่าเขาอยากให้ปาราวตีไปจากที่นี่อย่างมีความสุขเขาไม่อยากให้ปาราวตีมีภาพจำที่ไม่ดีเกี่ยวกับแม่นีลามใจอ่อนบอกริชีว่าเธอจะยอมให้ปาราวตีอยู่ที่นี่ต่อไปเพื่อเห็นแก่โรฮันและถ้าโรฮันกลับมาเมื่อไหร่เธอจะให้ปาราวตีไปจากที่นี่ทันทีริชีขอบคุณแม่ปาราวตีก็ให้สัญญากับนีลามว่าเธอจะไม่ทำผิดพลาดอีกริชีจะโทรหาลัศมีแต่ดาดีบอกว่าเดี๋ยวลัศมีก็จะมาที่นี่แล้วพวกเขาจะได้พูดคุยกับลัศมีโดยตรงริชีบอกดาดีว่ากว่าลัศมีจะมาถึงที่นี่เธอคงจะต้องวิตกกังวลและมันจะดีกว่าถ้าเขาได้พูดคุยกับเธอเพื่อจะให้เธอสบายใจในขณะที่ด้านชาลูลัศมีพบว่าเกิดอุบัติเหตุบนท้องถนนทำให้รถบัสจะต้องเปลี่ยนเส้นทางไปใช้เส้นทางอื่นซึ่งจะต้องเสียเวลาแต่พวกเธอไม่มีทางเลือก